มาเถอะ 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 มากินข้าวกันเถอะพี่น้องเอ๋ย เอ้ย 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 ไปลูกไปกินข้าวกันเถอะ มาแล้ว มาดูดิ อาหารวันนี้มื้อเย็น เขามีผัดวุ้นเส้น มีแกงหอย อร่อย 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 อร่อยนะจ๊ะ มาเถอะ มาเถอะ มากินข้าวกันเถอะพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย มากินข้าวกันนะ 5 โมงเย็นเรากินข้าวเย็นเนี่ย มีผัดวุ้นเส้น
แล้วก็มีวุ้นเส้น ก็มีข้าว
แล้วก็มีแกง มีก๋วยจั๊บ
ข้าวหมู
แกงหอย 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 เออ แกงหอยก็อร่อยนะ พี่เชอมาแล้ว
ไม่ต้องไปไหนเลย ไม่ต้องกินข้าว ไม่ต้องอาบ
อุ้ย ไม่ได้หรอก เอ้ย พ่อทำอะไร พ่อทำอะไร พ่อทำอะไร
ยิ้มเลยอ่ะ
เออ ตกใจเลย อ่ะ พี่เชอกินน้ำซุปหน่อย พี่เชอหาจะได้ไม่ไออ่ะ หันมาหาย่าแป๊บนึง นี่ไงย่าซุปอุ่นๆ มาให้ อ่ะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เดี๋ยวมาชน อ่ะ กินซุปอุ่นๆ โอ้ เป็นไงล่ะ ชุ่มคอเลย สบายคอเลยนะ พ่อ ระวังนะ มันจะเปียกนะ เฮ้ย ไม่ต้องกินขนาดนั้น อันนี้จะรับข้าวก่อน ข้าวก่อน
ถ้าร้านในไทย
เออ รับข้าวหนึ่งชาม ต้องกินข้าวเดี๋ยวจะได้หายไอ ที่จริงคอมันต้องการอาหารนะ คอบอกต้องการอาหาร
ลิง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 
เอาให้นะ
ลิงลิงลิง
มัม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  อุ้ย ก๋วยจั๊บร้านนี้มันใส่ไอ้เนี่ย ใส่พริกไทยเยอะ เด็กกินไม่ได้เลยนะ พริกไทยเขา เฮ้ย เผ็ด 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 ก๋วยจั๊บ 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 จั๊บ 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 เนี่ย จั๊บ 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 ได้แต่หมู เอาหมูให้เด็ก เอาหมูให้เด็ก เอาหมูให้เด็กนะ เอาหมูให้เด็กนะ หมูกรอบ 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 หมูชิ้น หมูกรอบ หมูสับ เดี๋ยวลวกน้ำร้อนให้เด็กกินเนี่ย มาใส่พริกไทยเยอะ
ไม่เอาน้ำร้อน ไม่รู้ค่ะ พ่อทำอะไรอยู่ข้างหลัง
พ่อรดน้ำต้นไม้ค่ะ ลูกก็ต้องกินข้าว ต้นไม้ก็ต้องรดให้น้ำเยอะๆ พอไม่รดน้ำนะ ลูกก็แข็งแรงแข็งแรง แข็งแรงแข็งแรง แล้วก็แห้งก็ตาย ใช่ไหม แรงแข็งแรง แข็งแรงแข็งแรง
พ่อ
พ่อขาอะไรลูก พ่อขา พ่อขา ฉีดน้ำอีกแล้วพ่อ
Baby, baby, baby girl.
พ่อขา พ่อขา เด็กๆ เล่นกับพ่อ พ่อฉีดน้ำ <laughs> พ่อฉีดน้ำ พ่อฉีดน้ำใหญ่เลย โอ้ย สนุกไหม โอ้ย โอ้ย สนุกกันใหญ่เลยนะพ่อนะ